กำก็เตตกแต่งจองพารานั่นฮะเนาะเตเป็นไพ่เป็นหังเนี่ยก็เตมาจอยเป็นพื้นเป็นไพ่ที่เตประดับตกแต่งนั่นก็เตมาจอยกันพะเลมีกองมีมองก็เอามาจอยกันนะเนาะอ่าพะเลมีเงินมีหังเอาเงินมามาว่างมาหอมกันเพราะว่าเขาเตเฮ็ดตนเงินเนาะเขาเตซื้ออันอ่าตั้งเต็นเตหลู่เต็นเหงจอมเหมือนในเทียนพันเล่ม
กว่าจะเป็นจองพาราความสูงเกือบสามเมตรที่ชุมชนป๊อกกาดเก่าเตรียมถวายวัดม่วยต่อใจกลางเมืองแม่ฮ่องสอนก็ต้องใช้เวลานานนับสัปดาห์ไปกับการขัดสานไม้ไผ่ขึ้นรูปเป็นทรงปราสาทแล้วตกแต่งด้วยกระดาษหลากสีประดับประดาดวงไฟให้ความสว่างไสวยยามค่ำคืนตามความเชื่อว่าเมื่อถึงวันออกพรรษาต้องสร้างจองพาราอย่างวิจิตรบรรจงที่สุดสำหรับรับเสด็จพระพุทธเจ้าโดยมีธรรมเนียมสร้างจองพาราถวายวัด ส่วนตามบ้านเรือนแต่งจองพารานอกรั้วหรือชานบ้านเป็นงานฝีมือศิลปะไทยใหญ่ที่มาจากความศรัทธาเชื่อมโยงจากเรื่องเล่าตามบันทึกบอกเกิดประเพณีไตสิบสองเดือนว่าภายหลังตรัสรู้ครบเจ็ดพรรษาพระพุทธองค์เสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศนาโปรดพระพุทธมารดาและเทพยดาและเมื่อครบสามเดือนจึงกลับจากเทวโลกทางประตูสังกัดสานครตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่ชาวเมืองร่วมรับเสด็จ แต่หากอยู่ต่างเมืองให้ทำซุ้มรับพร้อมถวายอาหารคาวหวานดอกไม้เป็นเครื่องบูชาสืบทอดจากตำนานจนเป็นประเพณีปอยเหลินสิบเอ็ด
คือมันคือมันหางหลีเหมือนจึงเช่นปราสาทอ๋ออันนี้ปราสาทราชวัตรไอ้ห่างต่างๆเนี่ยเนาะเออเนี่ยก็จะมีความแตกต่างเต็มเหมือนเหมือนโกนธรรมดาฮะเนาะเพราะว่าพระเป็นเจ้านี่เป็นของสูงอ่าที่เขาเคารพนับถือหนาเนี่ยอ่าก็เนี่ยพอตอนหลังเนี่ยอ่าภาครัฐหน่วยงานเปิ้นก็จะมีงบลงมาฮะเนาะเปิ้นก็จะมีงบลงมาแต่กำในข้าว่าอย่าอย่าเอาเงินมาทำลายประเพณีวัฒนธรรมของเขาถึงแม้ว่ามีเงินเขาก็เฮ็ดไรแน่เจิงที่หันฮะเนาะมองคือประกาศ เสียงตามสายเปิ้นมาหอมกันน่ะอ่า
สังเกตว่าจองพารามันจะมีของหวานมีขนมอะไรต่างๆห้อยมาข้างล่างนั้น ไอ้นั่นมันเป็นกุศโลบายในสมัยนั้น เพราะคน บางส่วนเนี่ยเขาจะเดินทางไปที่เมืองสังกัดนคร นะเพื่อไปรับเสด็จด้วยตนเอง นะครับทีนี้ตอนเดินทางกลับเนี่ย อาจจะหิวตามทางเนี่ย แล้วผู้คนตามหมู่บ้านตามชุมชนก็อยาก ทำกุศลก็คือทานกุศลก็เลยเอาพวกผลไม้รากไม้ห้อยไว้ใต้ใต้จองพาราเอาเชิญเลยนะ ถ้าหิวก็มาแวะทานมาแวะหยิบเอาไปกินเลยเนี่ย
ใครยังไม่ได้ เที่ยวชม
เดิมประเพณีปอยเหลินสิบเอ็ดเป็นงานใหญ่ของเมืองแม่ฮ่องสอนที่เปิดด้วยขบวนแห่จองพาราจากชุมชน หากปีนี้ต้องยกเลิกขบวนแห่ตามมาตรการควบคุมโรค คงเหลือเพียงเคลื่อนจองพารามาตั้งเป็นแถว ทอดยาวไปตามถนนสิงหนาถบำรุง จนถึงค่ำคืนที่มีการละเล่นฟ้อนรำ ทั้งรำไตรำโตรำนก ตามตำนานว่าการครั้งนั้น มีกิ่งกราหรือกินรากินรี รำแพนรับเสด็จ พร้อมกับสัตว์หิมพานต์และมนุษย์หรือเป็นวันที่สวรรค์มนุษย์และบาดาลแลเห็นกันได้ทั้งสามโลก ซึ่งคนไทยใหญ่ยังสืบต่อความเชื่อนี้ และมีธรรมเนียมถวายข้าวที่จองพาราวันละครั้งตลอดเจ็ดวัน พร้อมจุดประทีปโคมไฟเรื่อยไปจนถึงวันแรมแปดค่ำ
แล้วก็ อีก pattern หนึ่ง
เมื่อพระพุทธเจ้ากลับมาในในในระยะสามเดือนที่กลับมาวันเปิดโลกนี้ เหล่าเทพยดาในหิมพานต์เราก็อ้างแบบนั้นนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องกินรีกินราเรื่องโต แล้วก็เรื่องสัตว์ต่างๆนะไม่ใช่เฉพาะแค่นกแค่โตอย่างเดียวนะมี ผีเสื้อมีนาค มีสิงห์มีอะไรหลายอย่างนะที่จริงแล้วมันก็หายไป
อีกร้อยปีก็ไม่เปลี่ยน เรื่องความเชื่อนี้เพราะมันตรงกับความเชื่อในอุษาคเนย์ทั้งหมดเลยความเชื่อที่ว่าเอ้ยเมื่อมันทำกุศลอย่างนี้ ได้ ได้ถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย นั่นไง <laughs> เชื่อถึงการลดบาป เชื่อถึงการไปสู่นิพพาน อย่างหลักความเชื่อเดิมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ ของคนไทยใหญ่ เป้าหมายหลักคือนิพพาน
ปอยเหลินสิบเอ็ดนะคะ หรือช่วงวันออกพรรษานะคะ ที่เมืองแม่ฮ่องสอนถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะ อย่างในตัวเมืองเองก็มีงานเป็นสิบวันเลยค่ะ โดยในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยกองมูปีนี้ก็มีพระภิกษุแล้วก็สามเณรนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รูปค่ะ ที่เดินลงจากลานพระธาตุนะคะ รับบิณฑบาตค่ะ ก็ตรงกับความเชื่อนะคะ ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ กลับสู่โลกมนุษย์ค่ะ คนเมืองก็เรียกว่าพระเจ้าลงเมือง ส่วนไทยใหญ่ก็เรียกว่าพาราลงเมืองค่ะ
ตัดผมไง
กำหนดงานปอยเหลิน สิบเอ็ด ของเมืองแม่ฮ่องสอนเริ่มตั้งแต่วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเป็นต้นมา มีธรรมเนียมสำคัญเช่นการตักบาตรเทโวโรหณะ จากนั้นตลอด เจ็ด วันจะทำการซ้อมต่ออุทิศเครื่องเส้น หรือกระทงอาหารเล็กๆแด่สิ่งที่ถือว่ามีคุณต่อการดำเนินชีวิต แล้วทำพิธีหลู่เตนเหง หรือถวายเทียนพันเล่ม ก่อนวันแรมแปดค่ำ ซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดเทศกาลออกพรรษา นับว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไทยใหญ่ได้ทำบุญมากที่สุดช่วงหนึ่งของปี ตามคติว่าอยู่เพื่อหลู่เพื่อตาน หมายถึงการตานหรือทำทานให้มาก เพราะไทยใหญ่เชื่อว่าบุญกุศลนำไปสู่นิพพาน หรือที่คนเมืองมีภาษิตเปรียบเปรยการทำทานของคนไทยใหญ่หรือเงี้ยว ว่าอย่ากินอย่างม่านอย่าตานอย่างเงี้ยว เพราะไทยใหญ่ใช้ปัจจัยที่มีไปกับการทำบุญมากกว่ากินอยู่ เพราะถือว่าบุญเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของชีวิต น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน